สวัสดีค่ะทุกๆคนนะคะ สวัสดีทุกคนวันนี้ในคลิปนี้นะคะ จะมาร้องบทเพลงบทเพลงหนึ่งนะคะ ให้กับคนที่กำลังมีความทุกข์กำลังที่มีอุปสรรคผ่านเข้ามาในชีวิตนะคะ ที่กำลังลำบากหรือว่าตกทุกข์ได้ยากอยู่นะคะ ก็เอาบทเพลงนี้มาเป็นกำลังใจให้นะคะ ไม่ว่าเราจะทำอะไรมีอุปสรรคอะไรวันหนึ่งมันจะผ่านพ้นไปนะคะ ขอให้เรามีแรงใจที่จะสู้นะคะ สู้ๆค่ะ สักวันมันต้องผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะ เป็นกำลังใจให้ทุกๆคนนะคะ กลับมายืนกลับมาสู้สู้เข้มแข็งไว้นะคะ สู้ต่อไปเพื่อวันข้างหน้าของเรานะคะ เสียงไม่ให้ค่ะ แต่ใจรักที่อยากจะร้องเพลงนะคะ ขึ้นเสียงไม่ได้คีย์ไม่ได้นะคะ ทุกคนมาฟังกันนะคะ เสียงไม่ให้แต่อยากจะร้องฝากความในใจไปถึงทุกๆคนนะคะ แล้วก็ถึงลุงพลป้าแตนด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาฟังกันนะคะ เสียงไม่ให้เนาะแต่อยากร้องนะคะ มาฟังกันเลยค่ะ ในยามที่ท้อแท้ ขอเพียงแค่คนหนึ่ง จะคิดถึงและคอยห่วงใย ในยามที่ชีวิตหม่นหมองร้องไห้ ก็เพียงมีใคร ปลอบฉันสักคน ในวันที่โลกร้าย ความหวังให้ว่าง มันขาดมันหาย ใครจะช่วยเติม เพิ่มพลังใจ ให้ฉันได้เริ่ม ต่อสู้อีกครั้ง บนหนทางไกล เห็นไหม เสียงไม่ให้ค่ะ ขึ้นคีย์ไม่ได้นะคะ แต่อยากร้อง กำลังใจ จากใครหนอ พอเป็นทาน ให้ฝันให้ไฟ ให้ชีวิตได้มีแรงใจ ให้ดวงใจลุกโชนความหวัง กำลังใจ จากใครหนอ ขอเป็นทาน ให้ฉันได้ไหม ดังหยาดฝนบนฟากฟ้าไกล ที่หยาดรินสู่พื้นดินแห้งผาด ไปบ่ได้พี่น้อง <laughs> ขี้บ่ให้ <laughs> เสียงบ่ได้ค่ะ แต่ก็อยากสิฮ้องเนาะพี่น้องเนาะ ฟังเอานะคะ เสียงไม่ให้แต่ใจรักนะคะ กำลังใจ จากใครหนอ พอเป็นทานให้ฝันให้ไฟ ให้ชีวิตได้มีแรงใจ ให้ดวงใจลุกโชนความหวัง กำลังใจ จากใครหนอ ขอเป็นทานให้ฉันได้ไหม ดังหยาดฝนบนฟากฟ้าไกล ที่หยาดริน สู่พื้นดินแห้งผาด <laughs> จบแล้วค่ะ เสียงบ่ให้ค่ะ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกทุกคนนะคะ ที่กำลังมีความทุกข์เนาะ สิ่งไหนที่มันทุกข์ เราไปหาอะไรที่มันมีความสุขมาใส่ตัวเองค่ะ กำลังเศร้าๆอยู่ หาสิ่งที่ทำให้ตัวเองมีความสุขเพลิดเพลิน ความเศร้าก็จะหายไปค่ะ แล้วเราก็จะคิดออก คิดได้ ทำอะไรที่มันมีความสุขแล้วกันนะคะ อันนี้ก็เอามาฝากทุกคนเนาะ มาเป็นกำลังใจทุกคนนะคะ เดี๋ยวคลิปมาหาเพลงอื่นๆมาลองทนฟังหน่อยนะคะ เสียงไม่ให้แต่ใจรัก รักที่จะร้องแล้วก็ฝากกำลังใจให้ทุกๆคนนะคะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ